สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ดำเนินรายการโดยผมสุรชัย พันธ์เพิ่มพูนครับ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการเตรียมแผนพัฒนารถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตซีรีส์ใหม่ นั่นก็คือ XSR และ Tracer ซึ่งก็มีคุณผู้ชมหลายท่านสอบถามกันเข้ามาถึง XSR สามร้อย และ Tracer สามร้อย ว่าจะมีโอกาสแจ้งเกิดกันในปีนี้หรือไม่ หลังจากที่ผมได้มีการบอกกล่าวกับคุณผู้ชมไปแล้วครับว่า รถใหม่ของ Yamaha ในปีนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีทั้งหมด สี่ รุ่น ประกอบไปด้วย เอ็น แม็กซ์ หนึ่งห้าห้า เอ็ม ที ศูนย์สาม ที่จะมีการเปิดตัวพร้อมกันในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ที่จะมาถึง และ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า อาร์ รถวิบาก Enduro รุ่นใหม่ล่าสุด ซึ่งคาดว่าจะมีการเปิดตัวกันในช่วงกลางปีนี้ ส่วน Tricity สามร้อย นั้น ขณะนี้ยืนยันกับคุณผู้ชมเลยครับว่า โอกาสแจ้งเกิดในเมืองไทยมีน้อยมาก คุณผู้ชมหลายท่านก็เลยแอบลุ้นว่า XSR สามร้อย จะมาทดแทนหรือไม่ ทุกท่านทราบดีอยู่แล้วครับว่า Yamaha มีกลุ่มรถสปอร์ตที่แข็งแกร่ง ประกอบไปด้วย R Series นำโดย วาย แซด เอฟ อาร์ วัน วาย แซด เอฟ อาร์ ซิก ตามมาด้วย วาย แซด เอฟ อาร์ สาม และ วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ขณะที่ เอ็ม ที Series ก็ประกอบไปด้วย เอ็ม ที สิบ เอ็ม ที ศูนย์เก้า เอ็ม ที ศูนย์เจ็ด เอ็ม ที ศูนย์สาม และ เอ็ม ที สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุด และในส่วนของ XSR Series ประกอบไปด้วย XSR เก้าร้อย XSR เจ็ดร้อย และ XSR หนึ่งห้าห้า ก็จะเห็นว่ายังขาด XSR สามร้อย ไปอีกหนึ่งรุ่น ดังนั้นโอกาสที่จะมีการเปิดตัว XSR สามร้อย ในอนาคตนั้นเป็นไปได้อย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าจะเปิดตัวในปีนี้หรือปีหน้า หรือว่าปีต่อไป ย้อนหลังกลับไปเมื่อ หก เดือนที่แล้ว Yamaha ได้เปิดตัว XSR หนึ่งห้าห้า เป็นครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นับเป็นความภาคภูมิใจของ Yamaha ในเมืองไทยเพราะว่าคนไทยเป็นผู้ออกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกกับการประกาศราคาแบบ shock price เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็ปรากฏว่า XSR หนึ่งห้าห้า นั้นได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มันคือ Sport Heritage รูปแบบใหม่ เครื่องยนต์สูบเดียว หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ที่เข้ามาเสริมตลาดให้กับ Yamaha เพิ่มความแข็งแกร่งต่อไปในระยะยาว ซึ่งทาง Yamaha เองได้มีการเน้นเป็นพิเศษกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ตขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี เพราะว่ารถในกลุ่มนี้มีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หก ปีที่แล้ว รถสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ของทุกยี่ห้อ มียอดขายรวมทั้งสิ้น หกหมื่นห้าพัน คัน หก ปีต่อมาก็คือสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำยอดขายรวมทั้งสิ้น ส สามแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน คัน รวมตัวเลข หก ปีเข้าด้วยกันแล้ว เหลือเชื่อครับว่ารถสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี มียอดขายที่มากถึง หนึ่งล้านหนึ่งแสน คัน โดยมีการเติบโตอย่างต่อเนื่องถึง ห้า เท่าตัวจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยรถสปอร์ต หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี นั้นแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือ กลุ่ม Sport Racing หรือว่า Sport Full Fairing มีส่วนแบ่ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ Sport Naked หรือสปอร์ตเปลือย มีส่วนแบ่ง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อีก หกเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นกลุ่มอื่นๆครับ โดย Yamaha นั้นนะครับมีส่วนแบ่งตลาดที่สูงถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วย วาย แซด เอฟ อาร์ สิบห้า ในกลุ่มของ Racing และในกลุ่มของ Sport Naked หรือ สปอร์ตเปลือยนั้น Yamaha ก็ยังคงครองที่หนึ่งอยู่ครับ ด้วยส่วนแบ่งตลาดที่สูงถึง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยรุ่นของ เอ็ม ที สิบห้า และ M Slash ในช่วงที่ผ่านมา ซึ่ง XSR หนึ่งห้าห้า แม้จะเป็น Sport Heritage ก็ตาม แต่มันก็คือ Sport Naked รูปแบบหนึ่ง ดังนั้นอยู่ในกลุ่มของ Sport Naked นั่นเองครับ สำหรับภาพ XSR สามร้อย ที่คุณผู้ชมกำลังชมอยู่ในขณะนี้นั้น เป็นภาพที่ได้มีการทำ render ขึ้นมาจากสำนักแต่งจูลักเซนดี้ดีไซน์จากอินโดนีเซีย โดยได้มีการนำรุ่น เอ็ม ที ศูนย์สาม มาถอดเปลือกออก และทำดีไซน์ใหม่ให้กลายเป็น XSR สามร้อย Sport Heritage อีกรูปแบบหนึ่ง ที่จะมาเติมเต็มในกลุ่มของ XSR Series นั่นเองครับ ผมนำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ ตัวจริงนั้นจะแตกต่างจากภาพอย่างแน่นอน เพราะว่า โครงสร้างตัวถังต้องมีการปรับเปลี่ยนใหม่ โดยเฉพาะ subframe ต้องมีการออกแบบให้ไม่สูงโด่งจนเกินไป รวมถึงถังน้ำมันนั้นอาจต้องมีการดีไซน์ใหม่เป็นทรงหยดน้ำ เพราะว่าคำจำกัดความของ Sport Heritage ก็คือต้องมีไฟหน้าทรงกลม โชว์เครื่องยนต์ ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ และเบาะนั่งตอนเดียว แน่นอนครับว่าเครื่องยนต์สองสูบเรียง สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี บล็อกเดียวกันกับรุ่นของ เอ็ม ที ศูนย์สาม และ วาย แซด เอฟ อาร์ สาม ให้พลังสูงสุด สี่สิบสอง แรงม้า โดยจะมีการเน้นเรื่องของรูปแบบดีไซน์เป็นส่วนใหญ่เพราะว่ารถสปอร์ต Heritage นั้นต้องมีอารมณ์ของการขับขี่อีกรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างจาก Sport Racing หรือ Sport Naked ทั่วๆไป กับคำถามที่ว่า XSR สามร้อย จะมีโอกาสแจ้งเกิดในปีนี้หรือไม่ คำตอบก็คือคงเป็นไปได้ยากครับ สืบเนื่องจากว่าในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบ ที่จะมาถึง Yamaha น่าจะมีแผนเปิดตัว เอ็ม ที ศูนย์สาม โฉมใหม่ ปี สองพันยี่สิบ ออกมาก่อน หลังจากนี้อย่างเร็วสุดก็คืออีกหนึ่งปีข้างหน้า ก็ไม่แน่ครับว่าในงานมอเตอร์โชว์ปีหน้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็อาจจะมีการเปิดตัว XSR สามร้อย ก็เป็นได้ เพราะโดยปกติแล้ว Yamaha จะไม่มีการเปิดตัวสปอร์ตขนาด ซี ซี เท่ากันในปีเดียวกัน ดังนั้นนะครับการเปิดตัวของ เอ็ม ที ศูนย์สาม ในปีนี้ คิวต่อไปก็คือปีหน้าเป็นอย่างเร็ว แต่ไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่า XSR สามร้อย มาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่แน่ครับว่าในงาน Eicma Show สองพันยี่สิบ ปลายปีนี้ที่อิตาลีก็อาจจะมีการเปิดตัว XSR สามร้อย รถต้นแบบออกมาก่อน จากนั้นนะครับในปีหน้าถึงจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในเมืองไทยของเรา สำหรับ Tracer สามร้อย ที่มีคุณผู้ชมสนใจสอบถามกันเข้ามาด้วยความชื่นชอบมอเตอร์ไซค์แนว sport touring เน้นขี่ท่องเที่ยวทางไกล นั่งสบายๆ ไม่เมื่อยหลัง ไม่โต้ลม ก็มีกระแสข่าวออกมาในช่วงเวลานี้ครับว่า Yamaha กำลังพิจารณาในการพัฒนามอเตอร์ไซค์ในกลุ่มของ Tracer Series ขึ้นมาอีกหนึ่งกลุ่ม เพิ่มเติมจาก R Series เอ็ม ที Series และ XSR Series สืบเนื่องจากว่าขณะนี้ตลาดมอเตอร์ไซค์ในยุโรปนั้นมีความชื่นชอบ Tracer เก้าร้อย และ เจ็ดร้อย เป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะตัว Tracer เก้าร้อย นั้นทำยอดขายสูงสุดอันดับที่ หนึ่ง ของ Yamaha ในยุโรป ในกลุ่มของ Big Bike ขณะที่ Tracer เจ็ดร้อย เองก็เช่นกันครับ รูปโฉมใหม่ของปี สองพันยี่สิบ นั้นต้องบอกเลยครับว่าโดนใจเป็นอย่างยิ่ง แฟนๆ Big Bike ของ Yamaha สอบถามกันเข้ามาอย่างต่อเนื่องในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานี้ว่า Tracer เจ็ดร้อย จะมีโอกาสเข้าสู่เมืองไทยหรือไม่ ผมบอกไปหลายครั้งแล้วครับว่ามันไม่มีโอกาสเข้าสู่เมืองไทยอย่างแน่นอน สืบเนื่องจากการที่มันมีฐานผลิตอยู่ในยุโรปครับ ถ้ามีการนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยแล้ว บวกภาษีนำเข้าจะมีราคาค่าตัวที่สูงขึ้นไปกว่า ห้าแสน บาท บอกเลยครับว่าทำตลาดเมืองไทยไม่ได้ แต่ว่า Tracer เก้าร้อย นั้นผลิตในญี่ปุ่น เราสามารถนำเข้าสู่ตลาดเมืองไทยได้ ผ่าน เจ เทปป้า ภาษีศุลกากรนำเข้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ แต่อย่างไรก็ตาม กระแสข่าวล่าสุดเกิดจากที่สื่อมวลชนของญี่ปุ่นได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ในการพัฒนามอเตอร์ไซค์ Tracer Series ขึ้นมา โดย Tracer สามร้อย เป็นเป้าหมายต่อไป ก็แน่นอนครับว่ามันจะใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ชุดเดียวกันกับ XSR สามร้อย เอ็ม ที ศูนย์สาม วาย แซด เอฟ อาร์ สาม นั่นเอง เรื่องราวของ Tracer สามร้อย จะเป็นอย่างไร จะเปิดตัวเมื่อไหร่ ปีหน้าหรือว่าปีต่อไป ติดตามกระแสข่าวกันให้ดีๆครับ